สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรินาเดลี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ
Good, trying to forget about you.
ดิฉันได้ไปฝึกประสบการณ์สำนักงานเทศบาลตำบลปะแตนะคะ ภาพรวมของที่นี่ก็จะดูแลความเรียบร้อยของประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ที่นี่จะประกอบไปด้วยกองคลัง กองช่าง กองการศึกษา กองสาธารณสุข แล้วก็สำนักปลัด ซึ่งหนูได้เข้าทำงานในแผนกกองคลังค่ะ เทศบาลตำบลปะแต เดิมในปีพ.ศ. 2536 ได้รับจัดตั้งเป็นสภาตำบลปะแต เมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2539 ได้รับการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ทำการตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ยศฐานะเป็นเทศบาลตำบลปะแต ขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหา พ.ศ. 2555 นะคะ เทศบาลตำบลปะแต ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ตั้งอยู่ระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4070 ระหว่างกิโลเมตร 0 ถึง 8 อยู่ห่างจากอำเภอยะหา 8 กิโลเมตรเองนะคะ
You make me feel free. I want
คือ 1. การใช้โปรแกรม Word และ Excel พิมพ์หนังสือราชการ อย่างเช่น ถ้าบันทึกข้อมูล ก็จะทำในโปรแกรม Word ถ้าคำนวณภาษีที่ดินต่างๆ แบบนี้ก็จะบันทึกในโปรแกรม Excel ค่ะ 2. คีย์บันทึกข้อมูลภาษีหักหน้าที่จ่าย ภงด 123 ในแต่ละเดือนของคนในเทศบาลค่ะ แล้วก็หนูจะคีย์ในคอมพิวเตอร์ 3. คำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเช่น ค่าน้ำมันรถ ขยะ รถกู้ชีพในแต่ละเดือนใช้ประมาณเท่าไหร่ค่ะ 4. จัดเรียงเอกสารฎีกาเบิกจ่าย และตรวจสอบความเรียบร้อยในฎีกาก่อนเก็บ ก็คือหนูจะตรวจสอบฎีกาตลอดก่อนที่จะเก็บในตู้ค่ะ 5. ถ่ายเอกสารต่างๆ 6. การเดินเอกสารหนังสือราชการเสนอเซ็น ก็คือพี่ๆจะให้หนูไปให้แต่ละห้องไม่ว่าจะเป็นห้องนายก ห้องปลัดค่ะ ในบางวันพี่จะให้หนูไปธนาคารเพื่อไปจ่ายเช็ค แล้วก็หักภาษีต่างๆค่ะ
Will you be Forever.
คือในช่วงแรกๆ สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือพี่ๆสั่งงานมา แล้วอธิบายไม่ค่อยเข้าใจ เพราะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดในการทำงานมาก ทำให้งานเกิดความล่าช้าในการทำงานค่ะ 2. แรกๆไม่ชำนาญในงานที่ทำแต่ตั้งใจทำงาน คงเข้าใจงานค่ะ 3. ต้องเดินขึ้นลงบ่อย เพราะต้องเดินเอกสารทุกวันในแต่ละห้องแผนกค่ะ แล้วก็อุปสรรคแรกๆของหนูด้านความรู้ในหน่วยงาน เพราะไม่รู้จักชื่อเจ้าหน้าที่ทำให้ตอบคำถามคนข้างนอกไม่ได้ค่ะ ก็วิธีแก้ปัญหาของหนูค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็จะถามพี่ๆทันที ตอนที่พี่กำลังอธิบายงานให้เราค่ะ จะได้ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ไม่ต้องไปถามอีกครั้งค่ะ ข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานก็คือของหนูก็คือ พี่ๆจะสอนงานหนูก็ แต่ละคนสอนแบบนี้ คนนี้ก็สอนแบบนี้ ก็คือไม่เหมือนกันทำให้หนูไม่เข้าใจ การฝึกงานก็เหมือนการทำงาน เราจึงควรตั้งใจและมุ่งมั่นพัฒนาในสิ่งที่เราถนัด และไม่ถนัดให้มีประสิทธิภาพ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นสิ่งที่เราควรทำทั้งในเวลาทำงานและนอกเวลาทำงาน จะทำให้เราเป็นคนที่น่าเอ็นดู และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในองค์กรอีกด้วยค่ะ ข้อเสนอแนะสำหรับน้องๆ จะไปฝึกงานในครั้งต่อไปก็คือขอให้น้องๆมีความรับผิดชอบในเรื่องการตรงต่อเวลา ในการทำงาน การรักษามารยาทที่ดีของตัวเอง เพื่อเป็นชื่อเสียงให้กับตัวเราเองด้วย แล้วก็รวมถึงสถาบันไปด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายจากปากน้องๆว่าในการทำงานถ้าอันไหนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ถามพี่ๆได้เลยไม่ต้องกลัว เพราะพี่ๆจะตอบเราแนะนำเราอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.